เอาละครับผม สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Mobilelooper ทุกท่านกลับมาพบกับผมนัทโยในรายการรีวิวแนะนำเกมมือถือน่าเล่นครับ และวันนี้ก็เป็นเกมใหม่นะครับ สดๆร้อนๆเลยกับเกมที่มีชื่อว่ามังกรหยก Kung Fu 3D ครับ ผมเข้าไปดู gameplay ดูตัวอย่างมาแล้วน่าเล่นมากครับ วันนี้ก็เลยหยิบมารีวิวให้เพื่อนๆได้ชมกันครับ อันนี้เป็นภาพ cutscene เปิดตัวสวยๆนะฮะ เมื่อกี้จะมีก๊วยเจ๋งมีอะไรนะครับ นี่เอาเอียงฮงเอาเอียงฮงนี่ต้องเป็นตาเท่าแต่นี่อย่างเข้มเลยนะฮะ โอ้โห นี่ใครเนี่ย แต่ละตัวฮะ ยิงมังกรได้ด้วย แต่ว่ามันเป็นมังกรหยกนะครับ ผมนึกว่าเฉียวฟง <laughs> จากแปดให้มาศูนย์ซะอีก มา เดี๋ยวเราจะเริ่มเล่นไปพร้อมๆกันเลยนะครับ อันนี้ผมยังไม่ได้เล่นเลย ตอนนี้ก็มีเป็นเซิร์ฟที่สามแล้วครับ เก้าอิม เริ่มเลยฮะ สิ่งสำคัญของ พี วี พี จำนวนดาว นี่ครับ มาแล้วฮะ อืม อันนี้คือ ตาประจำตระกูลไหมเนี่ย ตาหยก อ่านว่าอะไรก็ไม่รู้นะครับ รู้แต่ว่าภาพออกมาในแนวแบบ น่ารักอะนะ
เห็นจดหมาย
เฮ้ย มีเสียงซาวด้วยครับ
มาประลองกระบี่หัวสาร ผู้ชนะ
ชนะจะเป็นเจ้ายุทธภพ มีคัมภีร์เก้าอิม
เก้าอิม สำนัก
เห็นไหมครับว่าตัวเกมเป็นภาษาไทยเต็มรูปแบบ แล้วก็มีเสียงพากย์ด้วยนะ
เก้าอิมจะไม่มีแล้ว
จิ๋วเออร์คัมภีร์เก้าอิม
เฮ้เฮ้เฮ้แต่ท่านเป็นประมุขยุทธจักร
เจ้าคือเฉียวเป่ยหลี เจ้ายุทธภพ ทำไมมาสู้กับมารบุรพาพิษประจิม อ๋อ ผมอ่านไม่ทันมันไม่เป็นไรฮะ เนี่ยใครสนใจอยากจะแบบนั่งฟังเสียงมันก็จัดไปฮะ เพลินๆ
โยกด้านล่างซ้ายบนจอ
เนี่ย อันนี้ลองดูว่าตัวเกมจะเป็นแบบไหนนะฮะ โอ้ ห้ามขึ้นเขาหัวซ่าน เฉียวเป่ยหลี ยังมาสู้มัน ไอ้ยะ เป็นแนวแอคชั่น อาร์ พี จี นั่นเองครับผม คิวควบคุม โอ้ เฮ้ย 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 น่าสนใจฮะ มันเป็นเกมที่ไว้เล่นเพลินๆได้ดีเลย โอ้ย
สกิลพลังแฝงมังกรเหินทำลายสามารถ
โอ้โห โชริวเคน ไม่ใช่ฮะ <laughs> โอ้โห ตัวอะไรเนี่ย มันชื่อว่าไม่มีบอกชื่อเหรอ ควรจะบอกชื่อเลยสิ
ระวัง
อ้วนง้วนอักเลียก
กดปุ่มหลบ หลบการโจมตีของศัตรู
ครับผม กดปุ่มลบลีก อ๋อ เป็นแนว action อาร์ พี จี นั่นเองครับผม ผิวไหวเหนือสายน้ำ skill หลบมันก็มี cooldown เหมือนกันนะ นี่ไงหลบผิวเก็บลูกน้องก่อน ถอยออกมา ตีเข่าแล้วจะติด stun ครับผม เรียบร้อยครับ จิวเหอ อ้วนงวนอักเลี้ยงจะมาทำอะไรที่เขาวัวซ่าน อ๋อ เสียงภาคมันก็ไม่ได้มีตลอดนะฮะ มันมีแค่บางช็อต เพราะไม่งั้นไฟล์มันจะใหญ่มากครับ นี่ก็กินไปตอนโหลดก็ เจ็ดร้อยกว่าเมกแล้วมั้งถ้าผมจำไม่ผิด อัพเลเวลฮะ บุกด่านมอบกล้วยเจ๋ง เฮ้ย เราจะได้กล้วยเจ๋ง กล้วยเจ๋งยิงธนูด้วยฮะ เก็บครบสามสิบจะได้กล้วยเจ๋งฟรีฮะ เฮงเต็งเอียง ใครที่ดูมังกรหยกนี่จะรู้จักทุกคนนะ เทพมัชฉิม เฮงเต็งเอียง
เนื้อเรื่องท่านยุทธภพต่อเถอะ
แต่ว่าตัวละครมันเยอะมากจริงๆสำหรับเรื่องมังกรหยกผมก็จำได้ไม่หมดนะ
เขาหัวซานแล้วเรารีบไปดูกันเถอะ
ผมเคยดูภาคเอี้ยกล้วย
คลิกปุ่มเริ่มต่อสู้เข้าด่าน
จอมยุทธอินทรี อันนี้เราก็ลุยด่านไปครับผม
ยินดีด้วยท่านเฮงเต็ง
ทำไมเราได้เล่นเป็นพระเอกเฉียวเปยหลี
ไง หลวงหูแถวนี้
อ้าวถ้าเท่าเอาเอียงฮงครับ
คำสั่งประมุขอยู่ที่นี่เจ้า อาศัยแค่ป้ายคำสั่งหากข้าเอาชนะหนึ่งในยุทธภพเฮงเต็งเอี้ยงก็สามารถเป็นประมุขได้หรือไม่
หวังเอ็งเต็งหวังเต็งเอียง
ตำแหน่งที่ออกคำสั่งคัดค้านต้านราชสำนัก ต่อต้านราชสำนัก
อ่า หวังเต็งเอียง เข้าข้างหลังก่อน กระโดดตีเขาตีสตันแล้วก็ต่อยรัวครับ โชริวเกน
เมื่อได้รับโจมตีค่าเน้นพลังจะลดลงค่าเน้นพลังเมื่อถูกตีว่างเปล่าง่ายที่จะถูกโจมตีลอยหรือโจมตีลม
บอกว่าเนี่ยเราได้รับพลังค่าตึงพลังจะลดลง อ้าวแตกแล้วครับ เกาะแตก เหมือนกับว่าถ้าเกิดโดนโจมตีจนถึงจุดจุดหนึ่งมันจะเกาะแตก
ท่านเอี้ยงท่านยอม
ครับท่านอ๋อง
กล้าเสี่ยงก็ต้องยอมรับไม่กล้าไม่กล้าโจรทองได้ล้อมเขาหัวซานไว้แล้วไปกวาดล้างพวกมัน
อ้าวมันหนีไปแล้วอ่ะ
เอาละเอาละทุกคนแยกย้ายเถอะ
อังชีกงโอ้โห อังชีกงมาเป็นวัยรุ่นนะฮะ
ไปสังหารโจรทองก่อน
นี่มันเป็นมังกรหยกภาคไหนกันเนี่ย อังชีกงเอาเอี้ยงฮงอย่างเข้มเลยนะฮะ ถ้าผ่านครบสามสิบเราจะได้ก๊วยเจ๋งมาใช่ไหม โอ้ยอึ้งเอียซือครับมารบุรพา จากเกาะดอกท้อครับผม
ท่านได้รับวรยุทธ์ใหม่แล้ว รีบไปฝึกฝนคลิกปุ่มฮีโร่เข้าสู่รายชื่อฮีโร่
เฉียวเป่ยหลีทำอะไร
เมื่อมีเครื่องหมายบวกสีเขียววรยุทธ์นี้ก็สามารถฝึกฝนได้แล้ว
โอ้กระบี่ราชินีเอก
คนดีมีอยู่ทั่วไป
ฝึกฝนปุ่มเดียว สามารถฝึกฝนวรยุทธ์ครบหกรายการยังสามารถเลื่อนขั้นได้รับ skill ใหม่
ไปครับไปด่านต่อไป ตอนนี้ได้ skill มาครบแล้วฮะ
มาสู้กันสักตั้ง
เจอนี่อีกแล้วเหรอ
นายท่านท่านชนะเฮงเต็งเอี้ยงแล้วคัมภีร์เก้าอิมล่ะ
คัมภีร์เก้าอิมดึงดูดนักฆ่ามาจำนวนมากถือให้เอง
ฉันพีเก้าอิมดึงดูดคนชั่วมากมาย
นายท่านดูโน่น
ตามไป
มาครับมีเนื้อร่งเนื้อเรื่อง ตีเข่า โชริวเกน ต่อยต่อยต่อย ผู้หญิงเราก็ไม่เว้นนะฮะ ไอ้นั่นมันวิ่งหนีไปไหนแล้วโอ๊ยมาแล้วครับ ตีเข่า เราสามารถ auto ได้ด้วยนะครับใช่ไหมต้องรอเลเวลสี่ก่อน ไปข้างบนนะผม มาแล้วโอ้ยบวกเข้าไป โชริวเกต ภาพมันดู smooth ใช้ได้เลยนะฮะ มาครับมี cutscene เข้าบอสด้วยน้ำตก โอ้โหมันมาเปิดตัวอย่างเท่จริงๆครับผมเอาเอียงฮง โอ้
ผู้นี้วรยุทธ์ไม่ขวางไม่ได้ก็ต้อง
ข้ามไปแล้วกันขี้เกียจอ่ะ <laughs> ก็เอาไว้เล่นแล้วดูเองแล้วกันจะได้ไม่เป็นการ spoil ด้วยนะฮะ ทำไมนี่มันน่าดุไอ้นี่อย่างหล่อเลยฮะ เฮ้แค่เคาะไม้เท้าทีเดียวทหารเรียบหมดเลยฮะ น่าเอายังงงเราไม่มีวัน อะไรพวกเราไม่เพียงใช้ร่วมกันยังเกินครึ่งอีก คุยอะไรกันวะโอ้โหแล้วดูตัวหนังสือเล็กกระปิดเดียวครับผม
ข้าทำได้ ได้
พอพิมพ์ยาวๆแล้วตัวนิดเดียวบวก ท่านอ๋องเจ้าไปก่อนพวกเราจะคุ้มกันด้านหลังให้
เจ้าเป็นใคร
เจ้าเป็นใครกล้ามาแอบฟังที่นี่
อย่ามาดูถูกคนอื่น
อย่าดูถูกแม่นางคนนี้มีคนมาแล้วข้าจัดการเอง
แม่นางท่านนี้ไม่สู้
อ่ะโอเคโอ้ยเอ้ยโอ้ยนี่มันมามันมาป้องกันให้ท่านอ๋องมันครับผม ต่อยตัวเล็กนี่ก่อนตัวข้างหลัง โอ้ยโดนสี่สิบเจ็ด โชริวเกตไปก่อนหนึ่งที กระแทกสตันไปก่อนแล้วต่อยรัวๆครับ โอ้ยเลือดเราสามพันเราแลกได้สบายครับโชริวเกต นี่ ถังจู้เต๋อนะฮะ
เจ้าเป็นชายแท้
เอาเอี้ยงหงกับอ้วนหวงอังเลี่ยง
อ๋อเอายังห้องมันสมคบคิดกันครับผม โอ้ยกว่าจะได้กล้วยเจ๋งนี่อีกนานเลยนะฮะ ทำไมมารบูรพาอึ้งเยซือมันเข้มอย่างนี้ครับผม
ในที่สุดก็ถูกบรรลุครบหกรายการแล้ว
อ๋อนี่เป็นวิชาจิตตวรยุทธ์เลื่อนขั้นด้วย
ลองเลื่อนขั้น กันเถอะ
เลื่อนขั้น พลังเพิ่ม มีสอน up skill ครับผม ทลายเพิ่มมังกร พยัคฆ์เขาสังหาร
up level skill ด้วยนะ
มันบอกว่าสำคัญมากอย่าลืม up skill นะ จ้ะ
เงื่อนไขสามดาวบรรลุถึงจำนวนดาวหนึ่งได้รับหีบสมบัติด่านลับ
อะไรเนี่ยอีเต็งใต้ซือ <laughs> ราชันทักษิณ โอ้ยนี่ตัว top top นะฮะ ต้องเป็นสี่จตุรเทพเลยก็ว่าได้
นายท่าน
อังเลียนจะนำทหารเข้าจงหยวนจดหมายเอา
มันจะมีอะไรผมจำไม่ได้อะมีอีเต็งใต้ซือ
สุดยอดวิชาพยัคฆ์ขาวสังหาร
เฮ้ยท่าไม้ตายมาแล้ว
ก็ก็
โอ้ท่าไม้ตายเหมือนแยกร่างไปโจมตีครับ ใช้ได้ครั้งเดียวปะเนี่ย อ๋อนี่มัน cooldown อยู่ครับผมเอาแล้วเข้า cutscene อีกแล้วต้องมีเอาเอียงฮงมาอีกแล้วฮะ เอาเอียงฮงนี่เป็นสายพิษนะครับถ้าใครดูในมังกรหยกจะเป็นแบบ เก่ง เก่งมากๆต้องต้องมังกรหยกภาคจอมยุทธอินทรีนะฮะ เก่งแบบแต่แก่ๆหน่อยแล้วก็ใช้ท่าคังคก นี่ใครเนี่ยโอ้ยบวกโอ้ยโอ้ยโอ้ย โชริวเย บวกเข้าไป ตัวนี้มันโจมตีเราจากระยะไกลโอ้ยมีเอาเอียงฮงลุมด้วยเหรอ อ๋อออกมาช่วยเราลุมเอาเอียงฮงนั่นเองครับไม้ตายไป ลุมตืบลุมตืบโชริวเกต เอาเอียงฮงก็เอาเอียงฮงเหรอครับผม ดันมาโผล่ต้นเกมนะครับเป็นช่วงฝึกฝนเราก็ต้องชนะอยู่แล้ว แม่นางฉันไม่ได้ผลกับข้า ลืมอ่านชื่อแม่นางเลยครับว่าเป็นแม่นางอะไร ยินดีด้วย เอาละครับ นี่ครับ ค่อยๆปลดล็อกฟังก์ชันใหม่ไปครับผม รับสมัคร
พวกเราต้องการผู้ช่วย
ก็คือกาชาปองนั่นเองใช่ไหม
รีบรับสมัครฮีโร่ใหม่เถอะสามารถรับฮีโร่และวรยุทธ์
รับสมัครขั้นต้น โอ้โห เป็นคัมภีร์ครับผม ปับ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  ใครออกมา ซาลาเปาครับผม นี่คืออะไร อันนี้นี่นี่ อันนี้ได้รับสมัครขั้นสูงครับผม กาชาปองของเกมนี้มาเป็นหนังสือเลยนะครับ คัมภีร์ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ใครอะ
กล่าวว่า
ซุนปุกยี่ ตัวเมื่อกี้นี่เอง
อย่างนั้นก็ต้องดูว่ากับ
ฟ้า ช่วยรักษาครับผม
มีฮีโร่ใหม่เข้าร่วมกับพวกเราแล้ว
ซุนปุกยี่มาแล้วซุนปุกยี่ก็มา ซึ่งเขาเป็นใครผมก็ไม่รู้นะฮะ
และเพิ่มเลเวลฮีโร่ถึงจะสามารถปักหมุดวรยุทธ์
อัพเลเวลอัพเลเวลอัตโนมัติ ซุนปุกยี่
เพิ่มเลเวลฮีโร่ได้
ใช้ซาลาเปานะครับ ที่ได้มาเมื่อกี้ อัพเลเวลเอา
สุภาษิตกล่าวว่า
ไอ้พวกเนี้ยมันจะเหมือนแบบ
ตากับอย่างนั้นก็ต้องดูว่ากับ
ฝึกไปมันจะช่วยเพิ่มค่าพลังมั้ง โอ้โหหมดฝึกสอนนานเหมือนกันนะครับ เกมนี้ค่อยๆไป ไปพร้อมๆกันนะฮะ ไปเดี๋ยวเรื่องต่อ เดี๋ยวเราไปถึงไอ้อ้วนบอส แล้วเราก็จะปิดนะฮะ ซุนปุกยี่มาช่วยแล้ว น่าจะเอาลงไปได้ทั้งหมดสี่ตัวนะครับ พิษประจิม เอาเอียงหง เออ ผมยังไม่เห็นจิวแปะธงเลยฮะ
กันสักตั้ง เป็นยังไง
โอ้ต้วนก็มาครับตระกูลต้วน
ไม่ใช่ปัญหาใหญ่ เป็นเพราะข้าดูถูก
ไหนฮะ นี่ตระกูลต้วนมาช่วยเรา โอ้ยนี่มันมีแต่งูครับผม
คุณสมบัติฟ้าดินมนุษย์จะพิชิตกันและกันฟ้าพิชิตดิน
อันนี้สอนเรื่องแพ้ธาตุนะครับผม โอ้ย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  ผมออโต้ได้ยังเนี่ย ยังอีกครับผม ด่านที่สี่นะครับ ถึงจะออโต้ได้ โดนงูกัดไปก่อนครับ ไป ไปทางนี้ ทางนี้ ทางนี้ ต้วนนำมานี่เราต้วน โอ้ยโอ้ยโอ้ย มันจะมีอะไรวะ ฟ้า ดิน คน ใช่ไหม อันนี้เราเป็นคนนะฮะ นี่ไงมีดินมาแล้ว พวกงูเป็นดินฮะ เดี๋ยวเราเอานี่มาสู้ดิ เปลี่ยนตัวแล้วครับผม โอ้โห ระยะไกล ซุนปุกยี่ ไปแล้วซุนปุกยี่ มีฮิวด้วยฮะ ซุนปุกยี่ โอ้ยถอยออกมาก่อน โอ้ยเจออีกแล้วเหรอ ไม่ตาย ทำไมมันรักษาไม่ได้ครับสงสัยยังไม่ได้อัพ skill ให้ตระกูลต้วนแทงครับแล้วเราก็ ต้วนจือชิงแทงไป ผมสอยอยู่ข้างหลังโอ้ยคังคกมาแล้วจริงด้วยมันเป็นเทพแห่งคังคกจริงๆครับเอายังงง ต้องเอานี่มาครับผมเปลี่ยนตัว ถ้าไม่ตาย อย่างเข้ม โอ้โหนี่ปิดฉาก นี่ครับคังคกมาแล้วเอโรเกโรไม่ใช่ฮะนั่นมันกบ ไอเฉียวเฉียวตัวนี้มันเป็นใครวะผมไม่รู้เนี่ย ถ้าตามในเรื่องมันสู้กับเอายังฮงสูสีเลยเหรอครับหรือว่ามันเป็นพระเอก
ถอนพิษให้เจ้า
คนใหม่ นี่ชนะแล้วมันก็ต้องมอบยาถอนพิษให้ครับ จัดไปสำเร็จ ใครจะได้กล้วยเจ๋งแล้วฮะ <laughs> แค่ยี่สิบห้าด่านเอง อืม นี่ครับมันก็จะสอนเราไปเรื่อยๆครับผม ชุนพุกยี่ อัปเกรดอีก
ไม่ได้ฝึกฝนสามารถรับแหล่งที่มาของวรยุทธ์
นี่มันจะให้เราไปอะไรเนี่ย อ้าวแล้วไอ้อ้วนนั้นหายไปไหนแล้ว นี่เป็นด่านอะไรผมก็ไม่รู้นะฮะมันให้เราไปสู้ แก้ไขชื่อทีม มีชื่อทีมด้วยนะฮะ อะไรเนี่ย พักยาจกดีอ่ะครับผม เรามีทีมพักยาจกครับผม ชื่อผิด อะไรเนี่ย ตั้งอะไรดีวะนัดโยแล้วกัน <laughs> พักยาจกตั้งไม่ได้ครับ โอเคน่าจะเป็นผ่านการฝึกสอนทั้งหมดแล้วฮะ สุดยอด นี่ไอตัวบอสมันอยู่ตรงนี้นะฮะ เราต้องค่อยๆวิ่งไป ก็มาดูเมนูแล้วกันว่ามีอะไรบ้างวรยุทธ์ต้องรอเลเวลสิบเจ็ดถึงจะเปิด แล้วก็นี่อะไรเนี่ย น่าจะเป็นเหมือนพวก arena นะฮะยุทธภพ มีไมโลกไมสำนัก มีระบบ วี ไอ พี ไหม ยังไม่เห็นระบบ วี ไอ พี ฮะแปลกใจน่าจะมีนะ ถ้ามีมันต้องขึ้นมาแล้วนะครับแต่ว่านี่ไม่มีมั้งฮะหรือว่ามีผมอาจจะมองไม่เห็นนะครับ อืม คำสั่งอะไรเยอะแยะไปหมดครับ มีสิทธิ์ราชันนี่ใช่ไหม วี ไอ พี ใช่ด้วยฮะ เจอแล้ว เปลี่ยนจากคำว่า วี ไอ พี เป็นราชันนะฮะ ก็ถ้าเติมเงินเท่าไหร่ก็จะได้นู่นได้นี่ ก็ว่าไป ตลาดครับ มีขายพวกชิ้นส่วน พวกของไอเทมต่างๆนะฮะ รับสมัครก็คือกาชาปองนั่นเอง ใช้เพชร สองร้อยเจ็ดสิบ จะสุ่มได้ เรามี สี่ร้อยเจ็ดสิบ สุ่มไปอีกสักตัวดีกว่าครับผม ป๊าบ ขอตัวเทพๆ เอาเอียงฮง โอ้โห ตัวอะไรอ่ะ เฮ้ย ใครเนี่ย
ปล้นคนรวยช่วยคนจน
ลูกกวนหญิง ไม่รู้จักอีกแล้วฮะ นะ ตอนนี้เราก็มาจัดทีมครับผม จัดทีมยังไงอะ อ๋อ นี่ไงจอมยุทธ จอมยุทธของเราครับผม เอาเข้าทีมเลย เอาเข้าทีม ไม่ได้รับการฝึกวรยุทธ์ครับผม เนี่ย อ๋อ มันจะมีทั้งหมดสามธาตุนะครับ ฟ้าดินคน อันนี้ก็จะเป็นจอมยุทธที่ยังไม่ได้อัญเชิญครับ มาดูกันว่ามีใครบ้างเท่ๆ เหมยเฉาฟง อันนี้น่าจะโหดนะฮะ เนี่ย เอายังงง เอ้า เอี้ยคังด้วย มีเอี้ยคังด้วยครับผม พ่อของเอี้ยกล้วย ทำไมตัวละครมันน้อยจัง ทั้งหมดยัง อ๋อ เมื่อกี้ยังไม่ทั้งหมดนะครับ โอ้ย เอ็งโกก็มา กล้วยเจ๋งครับผม เรามาดูตัวอย่างจอมยุทธกันได้ด้วย
จอมยุทธผู้มีคุณธรรมเพื่อบ้านเมืองเพื่อประชาชน
กล้วยเจ๋งเทพธนูครับ อ๋อ จะมีชีวประวัติ มี skill มีบอกวาสนาคือ ถ้าจับคู่กับใครแล้วจะได้ค่าพลังพิเศษอะไรอย่างนี้ด้วยนะฮะ ตัวที่ผมรู้จักมีใครบ้าง มีซาโกก็มาครับผม จากภาคจอมยุทธอินทรีนั่นเอง โอ้ คิวโชยิม คิวโชยิม คุ้นๆนะ มันอยู่ในนั้นแหละ เอาเอียงคัง เหมยเฉียวฟง อึ้งเอียซือครับผม พวกตัวท็อปนี่จะต้องใช้ชิ้นส่วนเยอะหน่อยครับ นี่ราชาแห่งเกาะดอกท้อครับ พ่อของอึ้งยง ยง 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 ซาโกเฮงเต็งเอียงครับ เฮงเต็งเอียง เทพมัดฉิมครับผม แข็งแกร่งมากเฮงเต็งเอียง โอเค นี่นะฮะ ก็คือเกม มังกรหยก Kung Fu 3D นะครับ เป็นแนว Action อาร์ พี จี ให้เพื่อนๆได้ตะลุยด่านต่อสู้ไปกับตัวละครจากมังกรหยก ซึ่งเป็นลิขสิทธิ์แท้จาก กิมย้งครับ ก็ตัวละครน่ารักเป็นแนวต่อสู้นะฮะ ใครสนใจอยากลองเล่นก็โหลดมาได้ครับ โหลดฟรีทั้ง Android และ iOS เลยหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ ถ้ามีเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปครับ แต่ gameplay ก็ประมาณเมื่อกี้แหละ นะก็มีระบบ วี ไอ พี เล่นไปสักพักก็จะปลดล็อกพวก Arena พวกอะไรได้ครับ ซึ่งต้องลองดูว่าเป็นยังไง นะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบตัวอย่าง gameplay และรีวิวเอาคร่าวๆเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ ใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยครับ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe Channel Mobilelooper ไว้ด้วยนะครับ เวลามีคลิปรีวิวเกมใหม่ๆมาจะได้ไม่พลาดกันครับ ตอนนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ